สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนสายๆนะคะ กลับมาพบกับยายน้อยคือเก่าละจ้าเมื่อนี้ก็ได้มาพบกันตอนจะใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่งจะมีโอกาสได้ลงมานะคะ เมื่อนี้ก็เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมแต่วันนี้ไม่มีลมนะคะ ลมยังบ่ทันได้มี ละตอนนี้ ลงมายกกับเย่สองคนพี่น้องจ้านี่ เย่นี่ คุณแม่ประกาย ได้ไปแล้วสองโตสามโตวัสั้นเอาเบิ้งพิธี พี่น้อง แต่ยายน้อยเพิ่งจะออกมาเนี่ยเพิ่งตั้งได้เพิ่งยกได้สองเทีย โดดบ่ อุ้ยอุ้ย
มันก็ไปเนาะ
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
บ่มีบ่โดดพี่น้องเอ้ย ทันได้โตเลย แต่เพิ่นได้ไปสามโตแล้ว แต่ยายน้อยบ่ทันได้เห็นโตนะคะ
ตัวละโลครึ่งอ่ะ
โตละโลครึ่งว่าซั่นว่า
สามตัวตัวละโลครึ่ง
แต่ตอนนี้บ่ทันได้โต ลมก็เริ่มเอื้อยๆมาอีกแล้วล่ะเพิ่นจ๋า แต่ก็บ่รู้ว่ายายน้อยสิได้ปลาบ่ได้ปลานะคะเพราะว่าแดดบ่ทันได้ออกเพิ่น เพิ่นบอกว่าแดดแจ่มมันจังสิถืกปลาว่าซั่นไปจ้ะ มีเสียงเรียกร้องอยากออกวิดีโอ อยู่ไส โอ้อยากเป็นดาราอยากเป็นพรีเซนเตอร์ว่ะ โอเค เดี๋ยวซูมก่อนนะคะ มาแล้วอันนี้ซิดสายซิด <laughs> อันนี้สายซิดนะคะซิดคันไม้ไผ่ ได้ปะเกาะ
ได้ปลานิดน้อยหกเจ็ดตัวนี่แหละ
ไอ้ยา
ก็ได้โบ้คือยัดไก่หีใหญ่ดอก
<laughs>
อยากได้โบ้มาพี่เด้อ หลายได้โบ้ละเพียงความเพียนเพียนละโลด
เสียงสนั่นหวั่นไหวเลยแต่
เสียงว่าจะลั่นทุ่งเลย ไปสามโบ้ สามโบ้ละสามโลละสามโลครึ่ง
<laughs> ไปจ้ะเดี๋ยวยายน้อยมางัดเบิ่งก่อนพี่น้องเลย บ่รู้ว่าสิถืกโตมีโตหรือบ่มีโตนะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวยายน้อยตั้งกล้องกัน ตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะเพื่อนจ๋ามาเบิ่งกันจ้ะมาลุ้นซอยยายน้อยแน่สิมีโตเด่นโตโดดบ่ เดี๋ยวหามุมตั้งเหมาะๆก่อน มันไม่แดดปลาไม่ถูกว่าสั่นเพิ่นว่า แม่นบ่บุ แต่ว่าก็บ่แดดอีหลีแล้วพี่น้องมันนี่ครึ้มครึ้ม แต่ก็บ่ตกแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ลิ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวยกดูก่อนนะคะเพื่อนๆ มีโตบ่มีโตเต้นโชว์ในเด้อ โอ้ยจัก ปลาบ่ถืกบ่หยังกะพากันมาเตี่ย บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยสะดุ้งบ่ดิ้น ถ้าสะดุ้งดิ้นมันต้องมีโต โอ้ขารอบนี้งามมายายไก่
นี่นะเขาว่าวิถีชีวิตอ่ะ
เสมอกันริ้วอยู่
วิถีชีวิตเกษตรกรแห่งชาติอ่ะ
วิถีชาวประมงจ้าเพื่อนจ้าคุณกำลังมาอีกแล้ว บ่มีโตนะคะเพื่อน บ่เห็นโตโดดเลยนี่ ยอไม่ติ้งเลยยอไม่ติ้นเลย ไม่เต้นมันก็ไม่มี ถ้าถึกนี่มีแต่โตละโลกว่าเกือบสองโลพุ่นนะคะเพื่อนๆปลาน้องนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะไม่แต่ จัมโบ้เอเลยนะ มาละ สายซิด พากันทยอยมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าโซนทั้งพุ่นสงสัยบ่ถึกพากันเมื่อมาทั้งพีแล้วพี่น้องจ้ะ สายเบ็ดสายเบ็ด อันนั้นสายเบ็ดอันนั้นสายซิดอันนี้สายยอ เดี๋ยว หันไปเบิ่งเย่นั่นก่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ ครึ้มยังบ่ทันได้พ้อแดดอยู่พี่น้องเอ้ยจักแดดสิออกบ่ออกดอกถ้าแดดออกนี่ปลามันสิแล่นดีอยู่นี่ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นแดดนะคะแต่ว่าบ่ลมจ้ะอากาศเย็นๆสบายๆยกละยกละเดี๋ยวอย่างน้อยซูมอีกก่อน โดดบ่โดดพี่น้อง บัวบะ มลืมบึมบั่ม ไม่เต้นเลยมิดซีรี
ได้สามตัวแล้วก็แล้วแม่งบ่
<laughs> ได้สามตัวแล้วจัด <laughs> ไปจ้ะเดี๋ยวยายน้อยก็จะยกเหมือนกันละจ้ะเพื่อนๆ <laughs>